มาทำโจทย์ตรีโกณข้อนี้กัน อ้าว ก็ในเมื่อเราเรียนมุมก้มมุมเงยมาแล้ว เราจะมาทำโจทย์ที่เอามาใช้ในชีวิตจริงบ้าง อ้าว โจทย์บอกว่าซิมบ้าเป็นสิงโตอยู่บนหน้าผาสูง 300 ฟุตนี่ซิมบ้าคือตัวนี้นะ หน้าตาแบบนี้น่ารัก สวัสดีครับผมชื่อซิมบ้า แล้วเขาก็ยืนอยู่บนหน้าผาที่สูง 300 ฟุตแบบนี้ ก็มาแล้วก็มองก้มลงไปบนหน้าผา ปรากฏว่า เฮ้ย เห็นเรือสองลำ เรือ A กับเรือ B จอดอยู่ในแนวเดียวกันแนวนอนเหมือนกัน กลางทะเลเป็นมุมก้ม 30 องศา และ 60 องศาตามลำดับ อ่ะ มาเป็นยังไง ก็คือเขาจะเห็น A เนี่ย 30 องศาก่อน เราก็จะมาเขียน A นะครับ เป็นมุม 30 องศา ส่วน B พอก้มไปเป็นมุม 60 องศา คำถามก็คือ น้องๆ เนี่ย นึกภาพออกไหมว่าก้มแล้ว 30 องศากับ 60 องศาตามแนวระดับเป็นยังไง อ่ะ มา งั้นมาเริ่มกัน เวลาที่เราจะโฟกัสเรื่องมุมนะ อันดับแรกต้องวาดมุมเนี่ย ตามแนวระดับ แนวนอน หรือก็คือแนวนอนนั่นเอง อันนี้คือกติกาเวลาทำเรื่องตรีโกณมุมก้มมุมเงย อ่ะ เขาบอกว่าเห็นเรือ A เนี่ยเป็นมุม 30 องศา ตามลำดับ 30 องศา อันดับแรกเราต้องดูก่อนนะครับว่าตามลำดับเนี่ยที่ซิมบ้ายืนอยู่มันคือเส้นเลเซอร์นี้ 30 องศาเป็นมุมก้ม เราต้องเริ่มสตาร์ทจากเส้นแนวนอนอย่างนี้มา 30 องศา แสดงว่า 30 องศาเนี่ยคือมุมตรงนี้นะครับที่เทียบกับแนวระดับ โอเค สีม่วงอ่ะ พี่จะให้มันเป็นแนวระดับนะ โอเค ชิดกันเลยให้ชิดกันยังอ่ะ ให้ชิดอย่างนี้เลย ชิดพื้นเลย เส้นสีม่วงเราจะเรียกว่าแนวระดับ ระดับแนวนอนนั่นแหละ อ้าว ก้มไปแล้วเนี่ยทำมุมกับแนวระดับ 30 องศาคือเรือ A อ่ะ งั้นเขียนเป็นมุม A นี่คือเรือ A นะครับ แล้วก็มุม B อ่ะก้มไปทำมุม 60 องศากับแนวระดับ เราก็ต้องไปดูก่อน แนวระดับอยู่เส้นเลเซอร์นี้ 60 องศาเนี่ย มุมมันต้องกว้างกว่า 30 ถูกไหม 60 มันเลขมันมากกว่า มุมก็เลยกว้างกว่าโตกว่า แล้วก็วัดมาเลย ตุ๊ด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 ตรงนี้คือ 30 องศา แต่เราจะเพิ่มไปอีก ให้มันเป็น 60 องศา ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ ก็คือ 60 องศา งั้นพี่จะเริ่มวาดละ 60 องศาก็จะวาดไปจากแนวระดับ ตุ๊ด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 ตรงนี้ 30 องศา แล้วก็ไปอีก 60 องศา อ้าว นี่แหละ ก้มลงไปนะครับมองไปจากเส้นระดับตรงนี้จะเป็นมุม60องศานี่เลเซอร์ให้ดูนี่คือมุม60องศามันโตเนาะแต่30องศาเนี่ยคือสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ อ้าวนี่แหละก็คือภาพที่เขาบอกแล้วเขาถามว่าอยากรู้ว่าเรือ A กับเรือ B เนี่ยมันอยู่ห่างกันกี่ฟุตโอ้โหเจ๋งนะเนี่ยแค่เรา รู้ความสูงของหน้าผาแล้วก็รู้แค่2มุมเราสามารถรู้ได้เลยว่า เรือ2ลำเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่อ่ะพี่ให้เป็น x แล้วกันโอ้โหอัจฉริยะเนี่ยใช้แค่ความรู้มุมกับส่วนสูงของหน้าผา อ่ะมา น้องพอจะมีไอเดียสตาร์ทไหม ให้เวลาคิด ก็ในเมื่อในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหัวข้อตรีโกณให้น้องเอาความรู้ของสามเหลี่ยมมาใช้น้องเห็นสามเหลี่ยมไหม นี่จริงๆแล้วตรงนี้นะครับคือสามเหลี่ยมรูปที่1แล้วก็ ถ้าเรามองไปอีกอันหนึ่งนี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมรูปที่2แบบนี้นี่แหละ อ่ะพี่ให้ไอเดียสตาร์ทละลองเริ่มด้วยตัวเองสิเขียนให้ได้สัก1บรรทัดก่อนก็ได้ อ่ะ ถ้าทำด้วยตัวเองเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีคิดกัน ในเรื่องนี้เราจะใช้ความรู้เรื่องมุมแย้งนะครับเดี๋ยวเขียนเลยนะใช้ความรู้เรื่องมุมแย้งเข้ามาช่วย พยายามดูเป็นไอเดียก่อนมุมแย้งมาเกี่ยว มา มุมแย้งเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเส้นขนาน มุมแย้งเนี่ยมาจากเส้นขนาน ตอนป.5 เส้นขนานบอกว่า ถ้ามีแนวนอน ถ้ามีเส้นที่มันห่างเท่ากันเนี่ย มันจะเกิดมุมแย้งขึ้นมา เราไปดูที่มุม30องศามันคือมุมที่อยู่ด้านซ้ายบน มันจะแย้งกับมุมขวาล่างนะครับแสดงว่าข้างล่างตรงนี้ต้องเป็นมุม30องศาแบบนี้ และ ถ้าเรามองที่มุม60องศาอีกอ้าว มุมที่มันโต60องศานี่คือมุมซ้ายบนก็จะแย้งกับมุมขวา ล่างแบบนี้นะครับซ้ายบนแย้งกับมุมขวาล่าง มันก็ เป็นจริงจริงๆด้วยนะลองนึกเหตุการณ์สิสมมติเรือ A เรามองขึ้นไปบนหน้าผามันมองเห็นลูกสิงโตซิมบ้าเนี่ย มุมมันเล็กๆเงยหน้านิดเดียวก็เจอแล้วแต่ถ้าสมมติ แล่นเรือไปเรื่อยๆอ้าวเฮ้ย เราต้องเงยหน้าขึ้นเหมือนเราไปดูหนังอะว่า อยู่ใกล้จอเราก็ต้องเงยหน้าขึ้นเมื่อยคอแย่เลยอ่ะ เห็นไหม ตอนนี้เราใช้สมบัติเรื่องมุมแย้งของเส้นขนานเนี่ยทำให้เราได้มุมจากข้างบนมาอยู่ข้างล่างแล้ว มา แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับในการหาว่ามันห่างกันเท่าไหร่ มา เดี๋ยวพี่จะ วาดให้มันง่ายนะ ถ้าน้องมองเห็นแบบนี้มันอาจจะมองงงๆ ถ้าวาดจริงๆนะ ไอ้ส่วนสูงของหน้าผาเนี่ยมันคือ ส่วนสูงของสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้ว คือตรงนี้นะ ส่วนสูง 300 แล้วมันก็เงยหน้าขึ้นไปใช่ไหม 60 องศานี่ก็คือสามเหลี่ยมแรกละ พี่ให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กแบบนี้ 60 องศา และ ยังเหลืออีกสามเหลี่ยมหนึ่งที่มีมุม 30 องศา เราก็เขียนเพิ่มไป โอเค ก็จะเป็นมุม 30 องศาแบบนี้ เห็นไหมครับว่ามันก็จะเป็นมุมของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม 60 องศากับ 30 องศา 2 รูปเนี่ยประกบกันอยู่ แล้วเราก็รู้ ข้อมูลมีทั้งมุมแล้วก็ส่วนสูงใช่ไหม ตรีโกณก็บอกเฮ้ยพอแล้ว รู้แค่ด้าน รู้แค่มุมก็ทำให้รู้ ส่วนประกอบอื่นของสามเหลี่ยมแล้ว อ่ะ งั้นเรามาทำวิธีทำกัน นี่ อันนี้พี่ขอวาดกรอบแล้วนะกันนะว่าพอวาดใหม่เนี่ยภาพที่เห็นง่ายๆจะเป็นแบบนี้ โอเค มาวิธีทำ เดี๋ยวเขียนวิธีทำตรงนี้ให้ วิธีทำเนี่ยก็ในเมื่อเราอยู่ในหัวข้อตรีโกณเราก็ต้องใช้ เครื่องมือตรีโกณคือ sin cos tan เข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะเราก็ไปดูก่อน เฮ้ยเราอยากรู้ส่วนสูง เราอยากรู้ว่า ไอ้จุดของ A กับ B เนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ ก็คือ x ใช่ไหมครับ แต่ x เราหาได้ไหมตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่าด้านในตรงเนี้ย ที่มันติดชิดมุม 60 องศาเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ งั้นเราก็ต้องไปใช้มุม 60 องศาก่อน อ่ะ งั้น เราก็ใช้มุม 60 องศาก่อนนะ อ่ะ เราอยากรู้ว่า ส่วนสูงกับด้านฐานตรงเนี้ยมันเท่ากับเท่าไหร่ พี่ไม่รู้หรอกว่าฐานมันยาวเท่ากับเท่าไหร่ งั้นให้เป็นตัวแปร y แล้วนะกันนะ y นี่คือฐานของมุม 60 องศานะ ถอถุง มา เดี๋ยวเราจะใช้ sin cos tan ใช้อะไรดีเลือกเอานะ เราจะดูจาก มุมก่อน อ้าว นี่คือด้านตรงข้ามมุม 60 องศาก็คือข้าม และ y เนี่ยคือด้านชิดมุม 60 องศา ถามหน่อย ข้ามชิดมันคือ อัตราส่วนตรีโกณอะไร sin cos หรือ tan ถูกต้อง มันคือ tan นั่นเอง ใช้ tan นะครับ ของมุม 60 องศา โอเคก็จะได้ละแทน60องศาก็จะท่องว่า ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ตัวข้ามก็คือ300ชิดก็คือ y แบบนี้ มาคราวนี้เราก็ต้อง ไปเปิดตำราแต่พี่บอกแล้วให้ท่องให้ได้แทน60องศาเนี่ย จะได้เท่ากับรูท3โอเคส่วนฝั่งขวาก็เขียนไว้เหมือนเดิม300ส่วน y อ่ะคราวนี้มี1ตัวแปรแล้วก็1สมการเนี่ยเดี๋ยวหาคำตอบได้แน่ y เนี่ยจะเท่ากับเอา y ย้ายเข้าไปแล้วก็เอารูท3เนี่ยสลับลงมา y จะเท่ากับ300ส่วนรูท3แบบนี้โอเคแต่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันติดรูทงั้นเดี๋ยวจะใช้วิธี conjugate นะครับ เอา conjugate นะก็คือเอารูท3คูณทั้งข้างบนข้างล่าง เพื่อทำให้ส่วนเนี่ยไม่ติดรูทใครลืมไปดูเรื่อง conjugate นะครับอ่ะมา ข้างบน300คูณรูท3ได้300รูท3และข้างล่างรูท3คูณรูท3อ้าวเลขข้างในเหมือนกันเลยงั้นตอบตัวเลขข้างในได้เลยครับตอบ3แบบนี้ คราวนี้มันเป็นเศษส่วนที่ เลขข้างบนกับข้างล่างมันตัดกันได้งั้นก็เอา3ตัดกัน3หาร3ได้1 3หาร300ได้100อ้าวก็จะได้มาแล้ว y ก็จะมีความยาวเท่ากับ100รูท3แบบนี้ โอเคแต่เขาถามอะไรเขาไม่ได้ถาม y นะครับเขาถามตัวแปร x งั้นก็จดไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ต่อ จดไป พี่ขอเขียนไว้ตรงนี้ คราวนี้เราได้ละ y คือ100รูท3นะครับ ได้มา1ด้านแล้ว โอเค อ่ะคราวนี้ เราใช้มุม60องศาไปแล้ว สามเหลี่ยมเล็กนี้เราใช้ไปแล้วคราวนี้เรามาดูอีกสามเหลี่ยมหนึ่งพี่ถามหน่อยน้องเห็นสามเหลี่ยมอีกสามเหลี่ยมหนึ่งไหมที่มีมุมฉากเป็นตัวประกอบ เห็นยัง ที่เกี่ยวกับ30ด้วย น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นสามเหลี่ยม รูปเล็กหรือรูปใหญ่ ถูกต้องมันคือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือเมื่อกี้เราใช้สามเหลี่ยมเล็กไปแล้วคราวนี้เราจะมองที่สามเหลี่ยมใหญ่บ้างอ่ะพี่เขียนให้ก็ได้ว่าเมื่อกี้ไอ้แทน60เนี่ยมันคือมอง สามเหลี่ยม รูปเล็กนะครับ ก็คือมุม60องศา สเต็ปต่อมาเราจะมองสามเหลี่ยมรูปใหญ่บ้าง มองสามเหลี่ยมใหญ่ ที่เป็นมุม30องศาแบบนี้ อ่ะมาสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือรูปนี้มันคือมุมอะไรคือมุม30องศา30องศา เราก็อยากรู้ว่าอุ๊ย ไอ้ด้านที่มันเป็นด้านฐานตรงนี้มันยาวเท่ากับเท่าไหร่ พี่ขอให้มันเป็นตัว z แล้วกันนะ วิธีทำ ไอ้รูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยถ้าเรามาโฟกัสดีๆเนี่ยมองเป็นแบบรูปที่มันเรียบง่ายเนี่ย ด้านฐานตรงนี้มันจะยาวเป็นตัวแปร z แล้วกัน z นี่พี่เพิ่งสมมุติขึ้นมานะแล้วด้านซ้ายก็คือ30องศาแบบนี้ เราจะไม่มองไส้ไหนเพราะว่าเราอยากรู้ว่า z เท่ากับเท่าไหร่ อ้าวมา ในเรื่องการหา ในการหาความยาวเนี่ยเราก็จะดูว่า จะใช้อะไรมุม30นี่คือด้านตรงข้ามกับด้านชิดแน่นอนเราจะใช้ข้ามชิดก็คือ tan นั่นเองก็เลยใช้ tan ของมุม30องศา เท่ากับข้ามตรงข้ามก็คือ300แล้วก็ชิดคือ z นะครับ อ้าวมาคราวนี้ มี1ตัวแปรแล้วก็1สมการเดี๋ยวหาคำตอบได้แน่อ้าว จำได้ไหม tan 30เท่ากับเท่าไหร่พี่บอกแล้วไปท่องให้ได้ใครท่องไม่ได้ต้องไปท่องให้ได้นะครับ tan 30คือมุมเล็กคือ1ส่วนรูท3ฝั่งขวาเท่ากับ300ส่วน z แบบนี้ อ้าวเราต้องการ z ให้ไปอยู่ข้างบนแล้วก็ย้ายข้างขึ้นไปแล้วก็เอารูท3ย้ายไขว้ไปขวาบนแบบนี้ z จึงเท่ากับ300คูณรูท3หรือก็คือ300รูท3แบบนี้อ้าว ได้มาละ ด้านฐานของ30องศาเท่ากับ300รูท3แบบนี้ อ่ะสเต็ปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหา x ที่โจทย์เขาอยากได้กันเขาอยากรู้ว่าเรือสองลำเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ มา ดูภาพตรงนี้ให้ดีนะครับ จากภาพที่มันซับซ้อนตรงนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่า30องศาเนี่ย ถ้าเรามองข้างล่างเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมัน300รูท3จากความยาว z วาดใหม่ก็ได้กลัวน้องงงจัง โอเค ไอ้ฐานตรงเนี้ย ฐานยาวทั้งหมดเนี่ยของสามเหลี่ยมรูปใหญ่อะคือ300รูท3จาก ที่เราหามาได้เมื่อกี้ให้เป็นรูปหัวใจ และ ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ จากหน้าผาไปจนถึงมุม60ตรงนี้มันยาว100รูท3พี่เขียนให้ตรงนี้ ยาวเท่ากับ100รูท3แถวๆนี้ อันนี้ก็คือเรือ B อ่ะเขาถามว่า แล้วเขาก็อยากรู้ว่าเฮ้ย ไอ้2จุดตรงนี้มันห่างกันเท่าไหร่ ง่ายแล้วใช่ไหม ก็ในเมื่อเรารู้ด้านยาวกับด้านสั้นเขาอยากรู้ว่าไอ้ด้านที่เหลือตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ต้องใช้วิธีอะไรครับ แน่นอน ใช้วิธีการหักออกไง รู้ด้านยาวแล้วก็หักด้านสั้นออกก็จะเหลือด้านที่เรายังไม่รู้ก็ใช้วิธีลบนั่นเองเพราะฉะนั้น x ที่เป็นระยะห่างของเรือจึงเอาความยาวที่มากที่สุดก็คือ300 รูท3ลบกับความยาวด้านสั้นก็คือ100รูท3แบบนี้ ระยะทางก็จะห่างกัน200รูท3เมตรแบบนี้นะครับเอ้ยฟุต ตอบ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่า ระยะทางจริงเท่าไหร่ก็เอารูท3ที่เท่ากับ 1.732 ไปคูณ นี่ก็จบแล้วกับความรู้เรื่องตรีโกณ ที่ เกี่ยวกับมุมก้มมุมเงยแล้วเอาไปใช้ใน ชีวิต จบแล้ว ใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ทักเข้ามาถามได้นะครับ สวัสดีครับ